ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับการประชุมบอร์ดไตรภาคีนะครับก็มีมติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทใน สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอนะครับ ก็คือ จังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง แล้วก็หนึ่งอำเภอคืออำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับ ว่าค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยแปดสิบ บาท ก็ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทในพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลรวม หก จังหวัดเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดห้า นะครับ ส่วน หกสิบเจ็ด จังหวัดที่เหลือนะครับ ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นร้อยละสองนะครับอ่ะพอขึ้นค่าแรงแบบนี้นะครับ คำถามคือว่าแล้วทางฝากฝั่งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยมี ความคิดหรือว่ามีแนวทางอย่างไร
อืม
หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับ
ค่ะ
ผลการประชุมในครั้งนี้นะครับ มาพูดคุยกันครับกับดรธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ ดรครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลแล้วก็ผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ครับ คุณปริศดาด้วยครับครับ
ค่ะ
ภาพพิจารณาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะอย่างเมื่อวานนะคะที่มีการประชุมบอร์ดไตรภาคีกันอยากให้ท่านวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ รู้ว่าแล้วนะว่าของขวัญปีใหม่ ค่าจ้างเนี่ยนะครับอันที่จริงเนี่ยเขา ธงเนี่ย เขาตั้งมาสี่ร้อยบาท
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการประชุมตั้งแต่ เอ่อเปลี่ยนประธานบอร์ดเนี่ยคือพอสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยมันก็มี เปลี่ยนเปลี่ยนประธานบอร์ดเพราะท่าน เก่าเนี่ยที่เป็นปลัดเนี่ยท่าน
ครับ
เกษียณ แต่ท่านไม่ได้ไปไหนนะก็ยังเป็นที่ปรึกษา รัฐมนตรีอยู่เนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ว่า เออ อาจจะไม่ใช่ลุกเชิงลุกว่าจะต้องให้ได้
ค่ะ
นะเชิงลุกที่จะได้พระรัฐมนตรีท่านก็ใช้คำว่าวิงวอนไง
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ผลมาในงวดหลังจากเปลี่ยนบอร์ดประธานแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนกรรมการด้วยนะฮะสองท่านนะครับ ไอ้วันที่สามธันวาก็มาประชุมกันครั้งหนึ่งละ นะครับตอนนั้นก็ ก็ยังตกลงกันไม่ได้เพราะว่ายังเถียงกันเรื่องขอให้ตัดตัวแปรเชิงคุณภาพคือจะไม่เอาเอา จี ดี พี จะไม่เอาเงินเฟ้อมาเป็นสูตรในการคำนวณ
ค่ะ
นึกออกไหม อันนี้เมื่อวันที่สามธันวาคม
ครับ
นะครับ แต่ก็ก็ไม่โอเคกันหมายว่าฝ่ายนายจ้างอะไรที่สุดก็ไม่โอเคกันมันก็ต้องใช้ไอ้สูตรที่มี จี ดี พี มีเงินเฟ้อความสามารถของนายจ้างความเดือดร้อนของลูกจ้างเนี่ย นะครับ แล้วที่ตกลงคราวที่แล้วเนี่ย หมายว่าวันที่สามธันวานะครับ นะครับค่าจ้างเนี่ยจะไม่เป็นอัตราเดียวกันทั้งประเทศ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า มันจะเกิดการเหลื่อมล้ำไม่ใช่ไม่ใช่แก้ปัญหาเหลื่อมล้ำมันจะเกิดการเหลื่อมล้ำเพราะว่าจังหวัดที่ไกลๆต่อไปจะไม่มีคนลงทุน
อืมค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ มาวันที่ ยี่สิบสามธันวาคือเมื่อวานนี้ นะเมื่อวานนี้เนี่ย ก็คุยกันยาวนะ คุยกันยาวตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งผมก็คอยโทรไปถาม
ครับ
เข้าไปในห้องประชุมกรรมการที่นายจ้างเนี่ยนะครับ ก็ มีเขาก็ก็ถกเถียงกันเต็มที่นะต้องบอกก่อนนะในในเบื้องหลังที่ฟังจาก คณะกรรมการค่าจ้างที่เขาคุยกับผมเนี่ยก็ถกเถียงกัน นะครับก็สู้กันเต็มที่ทั้งนายจ้างลูกจ้างอะไรเนี่ยเขาก็สู้กันพูดกันเต็มที่แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือเขาสามารถลอมชอมกันได้
ค่ะ
ครับ
อาจจะจะเห็นว่าแตกต่างจากเมื่อที่ผ่านมา ใช่ไหม
ครับ
จะมีการลอมชอมกันได้ทั้งที่คือลูกจ้างเขาอยากได้สี่ร้อยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะฝ่ายนายจ้างเขาก็บอกเนี่ยมันล้มหายตายจากโรงงานมันจะเจ๊งกันหมดแล้วมันอยู่กันไม่ได้อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่เห็นเราเห็นการลอมชอมกันในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันถึงออกมาว่างวดนี้เนี่ยก็ ตกกันหนึ่งเราไม่เท่ากันทั่วประเทศแน่นอนใช่ไหมแล้วก็แบ่งเป็น สิบเจ็ดอัตรา นะครับ และก็ยังแยกมาเป็นรายอำเภอเป็นอำเภออีก นะตามพื้นที่ นะที่เรารู้นะฮะสมุยสี่ร้อย หาดใหญ่สามร้อย แปดสิบบาทนะต่อวันนะเชียงใหม่ก็สามร้อยแปดสิบบาทต่อวัน
ครับ ฮะ
แล้วก็ ยังแบ่งออกมาเป็นจากเมื่อกี้เนี่ยสิบเจ็ดอัตราสามอำเภอเนี่ยก็ยังแบ่งออกมาเป็นสิบจังหวัด นะครับกับสามอำเภอไอ้สิบจังหวัดก็คือขึ้นตั้งแต่แปด เปอร์เซ็นต์จนถึงสิบห้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือระหว่างสามสิบบาทถึงห้าสิบห้าบาทเพราะส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดจะเป็นเจ็ดบาทหมด
อืม
ค่ะ
นะครับพอพอเข้าใจนะหมายความว่า
ครับ ฮะ
อืม
มันมีสิบเจ็ดอัตราแต่สิบเจ็ดอัตราเนี่ยมันมีบวกอีกรายอำเภอ รายอำเภอสมุยหาดใหญ่เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเราเจาะลึกเข้าไปเนี่ยจะพบว่า มันมีสิบจังหวัด นะครับสิบจังหวัดไม่พูดถึงอำเภอเลยนะสิบ
ฮะ
ค่ะ
จังหวัดเนี่ยก็จะขึ้นค่าจ้างระหว่างสามสิบบาทถึงห้าสิบห้าบาทต่อวัน
ครับ
นะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลมๆที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดบาท
อืม
นะก็ในความเห็นผมเนี่ย เป็นยังไงก็หนึ่งเขาว่าตัวแทนเขาก็ทำหน้าที่ดีแล้วก็เอาเอาปัญหาของประเทศเป็นตัวตั้งไม่ใช่ดันทุลัง
ฮะ
ค่ะ
นะไม่ได้ดันทุลังประเด็นก็คือว่า เออเรามาเจาะอำเภอเนี่ยนะอำเภออย่างเช่นกรณีของเอาหาดใหญ่ก็ได้ นะครับหาดใหญ่เนี่ยเขาตัวตัวสงขลาเนี่ยเขาขึ้น เอาเจ็ดบาทแล้วกันตัวสงขลาเนี่ยนะเขาขึ้นเจ็ดบาทแต่ตัวหาดใหญ่หาดใหญ่เป็นอำเภอหนึ่งในสงขลาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จากสามร้อยสี่สิบห้าขึ้นมาสามร้อยแปดสิบบาทเนี่ยมัน วันละสามร้อยห้าสิบวันละห้าสามสิบห้าบาท นะสามสิบห้าบาทเนี่ยอันนี้สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ก็ถ้าคุณมีลูกจ้าง สองพัน คนคือหาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่อุตสาหกรรมใหญ่นะคือผมมีสาขาอยู่ที่หาดใหญ่พอดี
ฮะ
ค่ะ
ขึ้นลงบ่อยมาก ใช่ไหมมันก็จะมีอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเลแล้วก็แปรรูปยางไอ้พวกถุงมือยางเนี่ยใช้คนเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
สามพัน สี่พัน คนนะ คือไปขึ้นงวดนี้เขาทีเดียวเนี่ยวันละสามสิบห้าบาทเนี่ยถ้าคุณมีคนงานแค่สองพันคนเนี่ยเดือนหนึ่งก็สอง สองล้านกว่าบาทนะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคืออุตสาหกรรมพวกนี้เขาใช้แรงงานเข้มข้นเราคือระยองไปหลับตาว่าหาดใหญ่ไปเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคนะมันไม่เหมือนระยอง
อืม
ฮะ
นะมีโรงงานยางอะไรนะทำล้อรถยนต์ก็สักโรงงานเดียวมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะหรือสองโรงงานเนี่ยที่เหลือจะเป็นโรงงานแปรรูปเกษตรหมด
ครับ
แปรรูปยางพาราแปรรูป
อืม
ปลากระป๋องเยอะมากนะใหญ่เนี่ยโรงงานปลากระป๋องอะไรแล้วก็ส่วนมากกระจุกอยู่แถวอำเภอเมือง
ค่ะ
อ่า
อำเภอเมืองเพราะฉะนั้นพวกตรงเนี้ยเออก็จะผมคิดว่าก็ต้องตั้งตั้งหลักกันให้ดีนิดหนึ่ง
ฮะ เอ๊ะ
ส่วนที่เอาเชิญเลยครับ
ครับ ฮะคือสงสัยอยู่ฮะว่าไอ้การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยคือทุกธุรกิจเลยเหรอฮะ เอส เอ็ม อี ธุรกิจใหญ่นี่เท่าเทียมกันหมดเลยเหรอฮะ อืม
อ๋องวดนี้เขาไม่แบ่งแล้วฮะ
โอ้โห
อืม
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
โอ้อย่างนี้
คือนี่มีน่าสนใจอีกอันนะคือเชียงใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
อำเภอเมืองเนี่ยเขาก็ขึ้นเอ่อสามสิบบาทสามสิบห้าบาท
ครับ
เอสตีสามสิบบาท
อืมอืม
จากสามร้อยห้าสิบเป็นสามร้อย แปดสิบบาทเนี่ยก็คือสามสิบบาท ถ้ารอบนอกๆก็ขึ้นเจ็ดบาท นะอันนี้ไม่มีปัญหาแต่เชียงใหม่เนี่ยคุณขึ้นก็พรวดเดียวเนี่ยสามสิบบาทก็คือเดือนหนึ่งเก้าร้อยประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเก้าร้อยเนี่ยกลมๆเนี่ย เชียงใหม่เนี่ยอุตสาหกรรมแทบไม่มีนะมันจะเป็นอุตสาหกรรมหัตถกรรมอ่ะ
ครับ
คุณนึกออกไหม
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมเออหัตถกรรมแล้วก็มันไม่ได้อุตสาหกรรมที่ใช้ไฮเทค
อืม
อืม
เนี่ยเราพูดถึงอำเภอเมืองนะ
ครับ
ใช่ไหมเอออันนี้เนี่ย เราก็ต้องดูว่าพวกเนี้ยเขาจะปรับตัวกันยังไงอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะส่วนที่เขาบ่นกันก็คือฉะเชิงเทราเนี่ยขึ้นเขาพรวดเดียวเลยเนี่ยสี่ร้อยบาทเนี่ย
ฮะ
อืม
นะอันนี้เขาบ่นก็รอบๆหลังหลังจอนะ
ครับ
ค่ะ
นะโอ้บอกมันมันอยู่ยากเขาขึ้นทีเดียวห้าสิบบาทจากสามร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยคือฉะเชิงเทราเนี่ยถูกเหมาไปเป็น
อืม
อี อี ซี
ฮะ
แต่โรงงานในฉะเชิงเทรามันเป็นโรงงานไม่ไม่ใช่เหมือนกับ เมืองชลหรือระยองมันเป็นโรงงาน
อ่าไม่เหมือนมาตาพุทธอะไรพวกเนี้ยฮะครับ
ใช้คนเยอะ
ค่ะ
เออใช่ไม่ใช่คนเยอะและถูกเหมาไปเป็นเป็นเป็นแบบอะไรอ่ะ อี อี ซี
ครับ
เนี่ยผู้ประกอบการบอกโอ้โหคุณเข้าทีเนี่ยนะพันห้าร้อยบาทเลยนะเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
ต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณก็คูณคนงานเข้าไปอันนี้ก็เป็นเป็นกระแสที่เขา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 พูดกันแล้วก็ผมก็พูดเรื่องเรื่องเบื้องหลังเนี่ยคราวนี้ใน
ฮะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ผมก็โดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วย เพราะว่าเงินมันไม่ควรจะสี่ร้อยเท่ากันทั่วประเทศ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ภาครัฐเนี่ยภาคนโยบายเนี่ยที่เขาหาเสียงกันเขาก็ได้สี่ร้อย ใช่ไหม
ฮะ
มีสี่จังหวัด ใช่ไหม
ค่ะ
มีสี่มีสี่จังหวัดอะไรอะแล้วก็หนึ่งอำเภอ
ฮะ
ใหญ่อะเขาก็ได้สี่ร้อยคือไม่บอกว่ามันไม่ใช่ได้มันไม่ได้ ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามีบางจังหวัด แต่เชิงเทราหรืออำเภอเมืองอย่าง บางอำเภออย่างเงี้ยนะที่เขาอาจจะกระทบหน่อย
ครับ
คราวนี้ พวกกทมก็โอเคปริมณฑลเนี่ยนะครับปริมณฑลเนี่ย สามร้อยหกสิบสามบาทนะ
ครับ
คุณก็เขาก็ปรับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ฮะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท ก็เก้าบาทนะเก้าบาท
ค่ะ
เดือนหนึ่งสองร้อย สิบบาทก็ ผมว่าก็โอเคนะภายใต้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็อยู่ด้วยกัน ไปด้วยกันได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดบาทหรือที่เป็นที่มาของ average สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เนี่ยเขาก็เถียงกันนะเพราะว่าตามสูตรเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์กว่าๆตามสูตรเพราะเงินเฟ้อมันต่ำมากเลยฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
เมืองไทยเราเนี่ยมันไม่ถึง คุณจะเฉลี่ยไปถึงกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะและ จี ดี พี ของเราเนี่ย มันก็โตเตี้ยๆเนี่ยปีนี้ก็โตอย่างเก่งก็ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วถ้า average สิบปีเนี่ย จี ดี พี เราโตเฉลี่ยที่ผมตัดไอ้ตอนโควิดมันติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมันก็โตแค่
ฮะ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะมันไม่ได้โตมากใช่ไหมมันก็ได้มาเลทเขตเนี่ยผมก็ ทั้งฝ่ายรัฐบาลเขาที่เขาปักธงไว้สี่ร้อยก็ได้แต่มันไม่ได้ทั้งประเทศเท่านั้นนะแล้วก็ขึ้นอย่างเมืองกทมปริมณฑลพวกนี้ระดับที่ขึ้นไปวันสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทหรือวันละ
ครับ
วันละเท่าไหร่วันละเก้าบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเรทที่ที่ ที่ผมคิดว่ามันก็รับได้ นะส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ ก็ปรับขึ้นไปเฉลี่ยแล้วก็เจ็ดบาทเจ็ดบาทก็สองร้อยสิบบาท
ครับ
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้มากมายอะไรพอ พอผมคิดว่าพอเอาอยู่อะอย่างนี้ดีกว่า
อืม ครับธุรกิจสามารถไปต่อได้นะครับแต่ว่ายังไงเราก็หนีความจริงไม่พ้นว่ายังไงผู้ประกอบการเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นแบบนี้จะทำให้สินค้าและบริการเนี่ยมีราคาสูงขึ้นตามด้วยไหมครับ
ใช่ใช่พอไปด้วยกันได้ ถ้าขึ้นระดับนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่กระแทกราคา
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมว่ามันการแข่งขันมันรุนแรงนะ ปีหน้าก็จะจะรุนแรงมากกว่านี้ อย่าลืมเราเราไม่ได้แข่งขันกัน ภายในอย่างเดียวนะเราแข่งขันกับจีนด้วย
ครับ ฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมสินค้าจากจีนก็เข้ามามันไอ้จะขึ้นราคากันง่ายๆเนี่ยมันยากในยุคนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นธุรกิจที่ผูกขาดนะ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยอย่างเอากทมปริมณฑลเนี่ยคุณเพิ่มเก้าบาทเก้า
ค่ะ
สาม ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบบาทมันก็ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะตีเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ไม่ได้มากอะไรประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่พูดถึงค่าแรงที่ปรับรอบนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีเหตุผลที่ จะทำให้ราคาสินค้ามันไปปรับตัวกันมากมายอะไรแล้วก็ปัจจัยนอกเนี่ยราคาน้ำมันอะไรมันก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้พุ่งสูง นะก็อยู่ในระดับที่มันบางทีก็เจ็ดสิบสองเหรียญมั่งนะบางทีก็ตกมาหกสิบเก้าเหรียญราคาต่างประเทศเนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะ
มันก็ไม่มีปัจจัยอะไรโดยเฉพาะคุณทำมาเนี่ย สินค้าจีนมันเขาจะอาจจะไปอเมริกาไม่ได้
อืม
ก็ไหลก็มาแข่งกับเราก็เขาก็ต้องลดราคาเข้ามาสู้สินค้าอยู่ในไทยก็ลดราคาสู้กันไอ้ปัญหาที่คุณไม่ได้ถามคือว่าไอ้สู้กันจนหมดกระเป๋าเนี่ยจนเลือดหมดเนี่ยแล้วมันเจ๊งกันเนี่ยเออแล้วมันยังไงต่อไปเนี่ยอันนี้น่าน่าสนใจกว่า
ครับ อืม เออ เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะสู้กันจนแบบหมดเลือด
ค่ะ
มันมันค้าขายโดยเฉพาะ
ในตัวเลยเหรอฮะ
เอส เอ็มอีนะคุณดูได้ในญี่ปุ่นเนี่ยนะเห็นไหมค่ายรถยนต์ใหญ่ๆที่เรา
อืมอืม ครับ โอ้โห
อืมค่ะ
อ่าใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพูดก็ได้เพราะตอนนี้เขาเปิดเผยแล้วเนี่ย
ยุบกัน ฮะ ฮะ
ฮอนด้ากับนิสสันเนี่ยใช่ไหม
อืม
ฮะ
ค่ะ
ใครจะไปคิดเนี่ยวันนี้เขารวมตัวแต่ว่าไอ้ที่ไม่ไม่ใช่เพิ่งมีนะก่อนหน้านี้เมื่อสักสามปีหลังโควิดเนี่ยสายการเดินเรือใหญ่ๆเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมิตซุยอะไรอะ เคไลน์เอ็นวาย
ครับ
เค เขารวมตัวกันนะเป็นบริษัท
ฮะ
อืม
วัน
ฮะ
ค่ะ
นะเพื่อเขาจะสู้แข่งขันกันเนี่ย
ครับเออคือธุรกิจของญี่ปุ่นเนี่ยที่เราบอกว่าแน่ๆเจ๋งๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วรถยนต์นี่มันไม่ใช่เพิ่งมีนะก่อนหน้าเนี่ยสักสามสี่
โอ้โห
อืม
ปีเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนนี้เราเห็นแม่ตู้ของเออชื่อเขาก็ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้ว
ฮะ
เอ็น วาย เค เค ไลน์ มิตซุยอะไรพวกเนี้ยเขารวมตัวกันเป็นบริษัทเดียวนะ
ฮะ อืม
ค่ะ
เห็นไหมขณะที่เขาก่อนหน้านั้นก็แข่งขันกันเต็มที่เลยนะ
พอสู้ เออ ครับ
อืม
จีนก็รวมตัวกันหลายค่ายของจีนก็รวมตัวกันสี่บริษัทใหญ่ๆจีนที่เราพูดถึงเรือนะ
ครับ
นั้นไอ้การที่ญี่ปุ่นเขามา merge ไอ้บริษัทเนี่ยเขาก็เพื่อการอยู่รอด
อืม
ประเทศไทยผมว่าก็เหนื่อยนะปีหน้าเนี่ยผมดูแล้วมันสภาพคล่องนะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วมันมันเหมือนกับคนอึด อึดอยู่ใต้น้ำอ่ะไม่ได้กั้นอ่ะไม่ได้หายใจอ่ะนึกออกไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
มันมันอึดถึงจุดหนึ่งมันระเบิดอ่ะ
อืม
อืม ครับเออแต่ถ้าเกิดดูเรื่องของการขึ้นค่าแรงแล้วเนี่ยคือไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการขึ้นราคาสินค้า
ไม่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 เป็นปัจจัยเออไม่เป็น
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยแต่ก็แปลกนะผมไปทั่วไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะเออ
นะเคยไอ้แคบหมูเนี่ยสามเติมทำละยี่สิบบาท
ครับ
มันกลายเป็นสามสิบบาทได้ไงมันขึ้นที่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวนี่ขึ้นรวดเดียวสิบบาทเลย
อืม
ฮะ
ค่ะ
ขึ้นแล้วไม่ลงด้วยนะฮะ
เออมีเออเขาบอกมีผลหนึ่งมกราด้วย
ครับโอ้นะฮะแล้วก็นี่เรื่องของการย้ายฐานการผลิตปลดคนงงคนงานอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีผลใช่ไหมฮะเพราะมัน น้อยหรือยังไงฮะ
คือไม่ได้มาจากเรื่องค่าแรง
อะอ๋อ
ถ้าจะมีเนี่ยมาจากสู้แข่งขันไม่ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
สู้ราคาไม่ได้
อืม
เพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันเองตัวเล็กก็แข่งกับตัวใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่เนี่ยก็ต้องแข่งกับของจีนที่เข้ามาตีตลาดเราอัน
ค่ะ
อืม
นี้น่ากลัวกว่าเยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเรื่อง
มันมันไม่มีปัจจัยที่ที่ค่าจ้างรอบนี้เนี่ยนะครับจะมาทำให้มันปรับตัวเพราะว่ามันโดย average เนี่ยอย่างกทมปริมณฑลซึ่งเป็นศูนย์การผลิตเนี่ย มันขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เก้าบาทเก้าสามยี่สิบเจ็ดก็เดือนหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบมันมันมันก็ต้องมันก็ต้องรับได้อ่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องอยู่ได้
อืม
และส่วนใหญ่เราก็ต้องปรับต้องปรับค่าจ้างเขาแต่ปีนี้จากการสำรวจของของสภาที่ปรึกษาแรงงานแห่งชาติเนี่ยซึ่งผมเป็นอดีตประธานไปแล้วเนี่ยเพราะว่าหมดวาระแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะครับก็ออกมาว่า เกินเกินครึ่งอะฮะประมาณห้าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเขาไม่ปรับนะห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็บอกไม่แน่ใจก็ แนวโน้มการปรับค่าจ้างเนี่ยก็จะไม่จะจะน้อยหรือไม่ให้ไม่ไม่มากเพราะไม่ต้องแข่งแย่งคนกัน
ครับ อืม
เออการแย่งคนจะน้อยลงนะแต่ที่ที่ผมสังเกตนะ
ฮะ
ค่ะ
เออคนออกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็รับคนใหม่มามันไม่ได้แย่งคนเหมือนสมัยก่อนหรือลูกน้องเราเดี๋ยวก็ออกไปอยู่บริษัทนั่นบริษัทนี้ไอ้ภาพนี้ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาไม่ไม่ค่อยเจอนะมีแต่น้อยมาก
อืม ค่ะ
อืม ครับ
มีแต่น้อยมาก
อืม
นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวปีใหม่เนี่ย ผมว่าสินค้าและบริการบางอย่างเนี่ยมันขึ้นราคาจริงๆ อย่างที่ดรบอกเนี่ย แคบหมูขึ้นราคา <laughs> ปีใหม่นะฮะ เฉพาะร้านนะฮะ ของของผมนี่ก็โดนเหมือนกัน ผมไปตัดผมเออ
ใช่คือบ้านเราต้องดูหน่อยไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่มันขึ้นทีสิบบาทเนี่ยมันน่ากลัวน่าเกลียดอ่ะ
โอ้สิบบาท
ค่ะ
ผมไปตัดผมล่าสุดเนี่ยเออ
จากสามสิบบาทเป็นเป็นสี่สิบบาทแต่อะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
อืม
ครับ
รัฐบาลต้องไปดูหน่อย
ฮะ ตัดผมเนี่ยเมื่อวานผมไปตัดมาเขาบอกว่า
คุณขึ้นน่าเกลียดอ่ะ
ปีใหม่เนี่ยจะขึ้นอีกห้าสิบบาท
โอ้
อันนี้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
เออ
ค่ะ
เออ
เออมันเอาอะไรมาขึ้นอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันมันน่าเกลียดเกินไป
ฮะ แต่ไม่แต่อย่างที่ท่านบอกนะ มันอยู่ที่การแข่งขันนะฮะ ถ้าคือถ้าเกิดขึ้น
อืม
ใช่ใช่ใช่
ราคาไปปุ๊บเนี่ย ที่อื่นถูกกว่าก็ไปทำที่อื่น
บางรายเนี่ยเขาเอาใช่แต่ที่ผมไปกินมันนั้นอร่อยอ่ะต้องพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ อา
ฮะ
คนแน่นแล้วก็คนไปทานก็ไม่ใช่คนที่ที่สี่ร้อยบาทอ่ะนี่ดีกว่าใช่ไหม
ครับ ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะเออเออ
ครับ ครับ วันนี้นะครับ ทางรายการครับ ขอบคุณดรมากนะครับ ที่มาพูดคุยกันครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ดรธนิตโสรัตน์ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับ ก็วิเคราะห์ครับผลการประชุมบอร์ดไตรภาคีที่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทใน สี่ อำเภอ สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอนะครับ ก็คือจังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง แล้วก็อำเภอเกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานี และยังมีรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับ หลายจังหวัดเนี่ยก็มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำกันนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะ
อืม
พูดได้ว่านี่คือของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับผู้ใช้แรงงานนะฮะ เราๆเนี่ยนะฮะก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ